ในยุคที่บ้านเมืองกำลังลุกเป็นไฟนะครับ ทั้งช่วงสงครามอินโดจีนสงครามโลกครั้งที่สอง ท่ามกลางเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยกลับมีชื่อของพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งที่โด่งดังขึ้นมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันมาจากหลายทางมากเลยนะคะ ทั้งบันทึกของทหารผ่านศึกคำบอกเล่าของลูกศิษย์หรือแม้แต่คลิปวิดีโอในยุคปัจจุบัน มันคือการบันทึกเรื่องราวของศรัทธาที่เกิดขึ้นในยามที่บ้านเมืองวิกฤตที่สุด
น่าสนใจมากครับ คือคำถามคืออะไรที่ทำให้เรื่องราวของหลวงพ่อจาดมันพีคขึ้นมาในช่วงสงครามขนาดนั้น ทำไมท่านถึงกลายเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจสุดท้ายของทหารในสนามรบได้
อืม
งั้นต้องเริ่มที่ตำนานที่ดังที่สุดเลยคือเรื่องทหารผี คือมันมีคำบอกเล่าจากฝั่งทหารฝรั่งเศสเลยนะครับว่า ทหารไทยบางหน่วยเนี่ย พอพกวัตถุมงคลของท่านอย่างเสื้อยันเนี่ยถูกยิงล้มลงไปแล้ว แต่กลับลุกขึ้นมาสู้ต่อได้
อืม
จนฝั่งนั้นขวัญเสีย เรียกทหารไทยว่าเป็นกองทัพทหารผี เพราะว่ายิงไม่ตาย
ซึ่งจุดเนี้ยมันน่าสนใจมากนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อแล้ว แต่มันคืออาวุธทางจิตวิทยาชั้นยอดเลย พุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีที่เล่าลือกันเนี่ย มันสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารที่รู้ว่าตัวเองมีเกราะที่มองไม่เห็น ลองนึกภาพตามสิคะว่าความกลัวตายมันลดลงไปแค่ไหน
จริงด้วยครับ แล้วในทางกลับกัน มันก็ไปบั่นทอนกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือพลังของเรื่องเล่าในสนามรบของจริง
แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผมว่ามันลึกลงไปกว่าแค่ยิงไม่เข้า คือเรื่องมหาอุด มีบันทึกถึงทหารนายหนึ่งที่เหน็บเหรียญของท่านไว้ พอจะยิงปืนใส่ศัตรู ปืนกลับยิงไม่ออก แต่พอนึกขึ้นได้แล้วปลดเหรียญออก อ้าว ปืนกลับมายิงได้ปกติ คืออันนี้มันดูขัดขัดกันนิดหน่อยนะครับ ทำไมเครื่องรางถึงห้ามเรายิงศัตรูล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือความสุดยอดของความเชื่อเรื่องมหาอุด คือเชื่อกันว่าอานุภาพของมันเป็นแบบสมบูรณ์ ก็คือหยุดการทำงานของอาวุธปืนทุกกระบอกในบริเวณนั้น ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งเราหรือฝั่งศัตรู
โห
มันสะท้อนความเชื่อที่ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะควบคุมหรือเลือกข้างได้ เป็นการป้องกันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นเหมือนเขตปลอดอาวุธไปเลย แต่ที่น่าทึ่งคือ ตำนานของท่านไม่ได้จบลงเมื่อสงครามสิ้นสุดถูกไหมครับ เรื่องราวมันข้ามยุคมาถึงสมัยที่เรามีกล้องวงจรปิดกันแล้ว
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่เรื่องราวมันเปลี่ยนจากปาฏิหาริย์เพื่อการปกป้องชีวิต มาเป็นปาฏิหาริย์เพื่อยืนยันการมีอยู่ แหล่งข้อมูลก็คือคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในวัด ที่บันทึกภาพเหรียญหลวงพ่อจาดที่ตั้งโชว์ในตู้กระจก อยู่ๆก็หมุนแล้วก็ขยับได้เอง
คือมันไม่ได้ช่วยให้ใครรอดจากกระสุน แต่การตอกย้ำให้คนรุ่นหลังเชื่อว่า บารมีของท่านยังคงอยู่จริง
ถูกต้องค่ะ
จากการคุ้มครองในสนามรบ มาสู่การแสดงตัวตนในยุคปัจจุบัน แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลย คือการค้นพบเก๋งเรือพระราชทานของรัชกาลที่ 5 ที่หายไปนานมาก เรื่องนี้มันมีความสำคัญยังไงครับ
เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ เพราะว่าเก๋งเรือพระราชทาน ไม่ใช่แค่เรือธรรมดา แต่มันคือของสูง เป็นเครื่องยืนยันความสัมพันธ์และบารมีของวัดกับสถาบันกษัตริย์ การที่มันหายไปก็เหมือนประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญขาดหายไป แต่แล้วทายาทของลูกศิษย์ใกล้ชิดก็ฝันว่าหลวงพ่อจาดมาบอกตำแหน่ง ว่าเก๋งเรือล่ะถูกเก็บไว้ใต้ถุนศาลา มีคนเดินข้ามทุกวันแต่ไม่มีใครรู้เลย
แค่การมาเข้าฝันก็ว่าน่าทึ่งแล้วนะครับ แต่ในบันทึกบอกว่าตอนไปเจอเนี่ย เก๋งเรือไม้ทั้งหลังมันหนักมากจนเอาออกมาไม่ได้ แต่พอฝนตกหนักจนน้ำท่วมวัด เก๋งเรือกลับลอยขึ้นมาเหนือน้ำเอง จนใช้คนแค่คนเดียวลากออกมาได้ คือถ้ามองแบบวิทยาศาสตร์ มันพอจะเป็นไปได้ไหมครับเรื่องนี้
แน่นอนค่ะว่าเรามองในมุมฟิสิกส์เรื่องการลอยตัวของวัตถุได้ แต่ในโลกของความศรัทธา ปาฏิหาริย์มันไม่ได้อยู่ที่ว่าไม้ลอยน้ำได้หรือไม่ แต่อยู่ที่จังหวะเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะ
อ๋อ
มันคือการผสานกันระหว่างการบอกตำแหน่งผ่านความฝัน กับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นถูกที่ถูกเวลาพอดี จนทำให้การนำสมบัติล้ำค่ากลับคืนมาสำเร็จได้ สิ่งนี้แหละค่ะที่ตอกย้ำบารมีของท่านในอีกมิติหนึ่ง คือการปกปักรักษามรดกสำคัญของแผ่นดิน
สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดของหลวงพ่อจาด ตั้งแต่ตำนานทหารผีในสนามรบ มาจนถึงการค้นพบเก๋งเรือพระราชทาน ทั้งหมดนี้มันช่วยถักทอตำนานของท่านให้ยิ่งใหญ่แล้วก็ยังคงอยู่มาถึงทุกวันนี้
ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า บางทีหัวใจสำคัญอาจไม่ได้อยู่ที่ว่าปาฏิหาริย์เหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง แต่อยู่ที่ว่าการที่เรื่องเล่าเหล่านี้ยังคงถูกส่งต่ออย่างทรงพลังมาเกือบ100 ปี มันสะท้อนถึงความต้องการที่พึ่งทางใจ ความหวังและพลังของศรัทธาที่มนุษย์เรามีได้อย่างไร โดยเฉพาะในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายและวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
จบคลิปอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ